ขุมทรัพย์ ‘เบลล่า ราณี’ แท้จริงนั่งแท่นประธาน อยู่เฉยๆรับเงิน 20 ล้าน แท้จริงนั่งเก้าอี้อยู่เฉยๆรับเงินทุกเช้า ขุมทรัพย์ ‘เบลล่า ราณี’ รวยเองไม่ง้อผู้ชาย ซื้อที่ดินสะสมกว่า 4 จังหวัด ถือเป็นนางเอกระดับท็อปในวงการบันเทิงเมืองไทยสำหรับ ‘เบลล่า ราณี’ นอกจากจะโดดเด่นทั้งงานในวงการบันเทิงแล้ว อีกมุมหนึ่งเบลล่ายังมีธุรกิจที่เธอเข้าไปนั่งเป็นกรรมการบริษัทด้วยมากมายดังนี้ บริษัทโบเอล 40 จำกัด โดยนางสาวราณีแคมเปญเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจตัวแทนให้บริการสื่อโฆษณาการบันเทิง ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 1 ล้าน โดยในปี 2564 มีรายได้ 28,478,437.81 บาท กำไร 6,189,330.61 บาท นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ โดยสมาชิกเว็บไซต์พันทิป .com คือสมาชิกหมายเลข 598240 ได้ตั้งกระทู้ถึงดาราสาวไทยค่าตัวแพงที่สุด 2021 เล่นละครออกอีเวนต์เป็นพรีเซนเตอร์รายได้สูงปี๊ด ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวเน็ตและผู้อ่านเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ค่าตัว ‘เบลล่า ราณี’ แคมเปญจะได้รับค่าตัวจากการเล่นละครเริ่มต้น 80,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้น 9 ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์ราว 200,000 บาทต่อครั้ง หากคำนวณผลงานทั้งงานละครรวมถึงงานพรีเซนเตอร์แล้ว ก็ถือว่ามีผลงานมากกว่าหลักสิบ สวยและรวยมาก เบลล่า ควักกระเป๋าจ่ายหนัก กว้านซื้อที่ดินแล้ว 4 จังหวัด เผยยังไม่คิดว่าจะเอาไปทำอะไร อาจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศไว้พักผ่อนในวันหยุด ทั้งโสดทั้งสวย นาทีนี้ฮอตแบบไม่มีใครมาต้านได้เลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวซุปตาร์ ‘เบลล่า ราณี’ แคมเปญที่กลับมาใช้สถานะโสดได้สักพักใหญ่แล้ว และตอนนี้การงานของเธอก็ปังสุดๆ คิวงานแน่นยาวเหยียดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นละคร พรีเซนเตอร์ หรืองานโชว์ตัวต่างๆ บอกเลยว่าปังไม่ไหว สาวเบลได้ออกมาอัปเดตผลงานต่างๆในตอนนี้ รวมถึงได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับที่ดินที่ตนเองไปทุ่มซื้อแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมยอมรับว่าชอบซื้อที่ดิน ซื้อไปก่อน จะเอามาทำอะไรค่อยว่ากันอีกทีนึง เศรษฐีที่ดิน กรุบกริบนิดๆหน่อยๆเอง เพิ่งไปซื้อมาอีกผืนนึง ใช่ค่ะ ก็ซื้อติดกับผู้จัดการนั่นแหละ พี่พลอยค่ะ นครนายกค่ะ ด้วยความที่ไปแถวนั้น มีพี่ที่รู้จักแนะนำด้วยว่าตรงนี้สวยนะ มันติดน้ำด้วย ชอบสะสมที่ดิน คือก็ชอบนะคะ มันเป็นฟีลซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน จะปลูกบ้านหรือจะทำอะไรต่อไป กี่ไร่ ประมาณ 6 ค่ะ